ภาคการเกษตรไทยมีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติ เป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ และเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญในการนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทย แต่บทบาทความสำคัญของภาคการเกษตรเริ่มถดถอย เนื่องมาจากหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบกับวิกฤตโรคระบาด ภัยธรรมชาติ และสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ จึงทำให้ภาคการเกษตรของไทยต้องมีการปรับตัวและเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นในตลาดโลก สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือ สวก ได้เห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทในการแก้ปัญหาพัฒนาภาคการเกษตร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ และเพื่อให้การแก้ปัญหาตรงตามโจทย์ของกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์ จึงได้แบ่งกลุ่มงานวิจัยออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง งานวิจัยเชิงนโยบาย เป็นงานวิจัยที่สร้างผลกระทบเชิงบวกกับเกษตรกรทั้งประเทศ นำไปสู่การแก้ปัญหาที่มีประสิทธิผล และดียิ่งขึ้นในอนาคตภายใต้ข้อกำหนดนโยบายร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง งานวิจัยเชิงสาธารณะ งานวิจัยในหลากหลายมิติที่สร้างองค์ความรู้ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพการเกษตรในด้านต่างๆ สามารถนำงานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์แพร่หลาย และเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น สาม งานวิจัยเชิงพาณิชย์ เป็นงานวิจัยที่ผู้ประกอบการสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการค้าได้ เพื่อการเป็นศูนย์กลางการให้บริการข้อมูลด้านการเกษตร สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ได้ร่วมกับสถาบันการศึกษา และองค์กรเครือข่าย ทำการวิจัยและรวบรวมข้อมูลงานวิจัยด้านการเกษตร ไว้ในคลังข้อมูลการวิจัยการเกษตร หรือ ที เอ อาร์ อาร์ Thailand Agricultural Research Repository เป็นการบูรณาการหน่วยงานวิจัยการเกษตรของประเทศ เพื่อให้เกษตรกร นักวิจัย ผู้ประกอบการ รวมถึงประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลงานวิจัยได้โดยง่าย อีกทั้งประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อบริหารงานวิจัยในหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้น โดยการสนับสนุนโครงการวิจัย อาร์ ยู Research Utilization นำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และนโยบาย ขับเคลื่อนการลงทุนในอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร ผลักดันให้เกิดโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี งานวิจัยด้านการสร้างมาตรฐานอาหาร การวิจัยและพัฒนาเพื่อสนับสนุนการทำเกษตรอัจฉริยะ และร่วมสร้างนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต จนกระทั่งสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่ผู้ประกอบการ เชื่อมโยงผู้ประกอบการไปยังแหล่งผลิตวัตถุดิบ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร ในภูมิภาคต่างๆแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาท อีกหนึ่งความสำคัญในการพัฒนาที่ยั่งยืน คือการพัฒนาบุคลากร ควบคู่กับการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมเกษตร สวก จึงให้การสนับสนุนทุนการศึกษาทั้งในรูปแบบระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว อาทิ ทุนปริญญาตรีเพื่อพัฒนาเกษตรรุ่นใหม่ Smart Farmer ทุนฝึกอบรมปฏิบัติงานวิจัยในประเทศและต่างประเทศ ทุนนำเสนอผลงานระดับนานาชาติ และยังมีหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือ วกส กว่าสองทศวรรษ ที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ได้ดำเนินงานตามพันธกิจขององค์กรอย่างเต็มความสามารถ ผลักดันให้เกษตรกรก้าวไปสู่เกษตรกรสมัยใหม่ สามารถสร้างอาชีพ สร้างความมั่นคงทางรายได้ ทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น สร้างแหล่งทรัพยากร อาหาร ยา วัตถุดิบ สำหรับอุตสาหกรรมนานาชนิด สร้างทรัพยากรหมุนเวียนที่ใช้ทดแทน พัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพ และเพียงพอต่อความต้องการของมนุษยชาติ กว่า สองพันหกร้อย โครงการ งบประมาณรวมกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท สามารถสร้างมูลค่าผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ สังคม และการเงิน จากการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ผลิตบุคลากรวิจัยสู่ภาคการเกษตรกว่า หนึ่งหมื่น คน เพราะเราเชื่อว่าการวิจัยและนวัตกรรมคือพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ เราจึงมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาภาคการเกษตรของประเทศ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า สวก เป็นผู้นำในการบริหารการวิจัยการเกษตร เพื่อสร้างความเข้มแข็งของภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน